ไปนะ ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษยกเว้นคำเดียวคือคำว่าขัดเบานะ <laughs> อันนี้พูดมาย้ำมาหลายหลายรอบแล้วนะคะ คำอธิบายทั้งหลาย นะ วิธีแก้อาการขัดเบาเนี่ยอย่างที่หนึ่งเลยที่คุณจะใช้แนะนำทั่วไปได้ก็คือการดื่มน้ำให้มากขึ้น นะคะ แต่ว่าปวดแสบขัดปัสสาวะแสบขัดหรือว่าปวดท้องน้อยปวดปัสสาวะอยู่แล้วนี่ดื่มน้ำมากขึ้นบางทีก็เป็นการทรมานคนไข้นะคะ สมุนไพรตัวแรกที่เขานิยมเอามาใช้นะในงานสาธารณสุขมูลฐาน ตัวนี้มีงานวิจัย support ค่อนข้างเยอะนะคะเป็นกระเจี๊ยบแดง นะคะ ส่วนที่ใช้ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเห็นภาพทางขวาภาพทางขวาเป็น corolla เนาะ เป็นกลีบดอกชั้นใน บานอยู่ประมาณ 2-3 วันเช้าๆนะคะตื่นเช้ามาถึงมามองเห็นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ผ่านไปอีก2วันไม่เหลือละคราวนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายเป็นอะไรบ้างคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นกลีบเลี้ยงนะคะส่วนไอ้ที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นกลีบดอกชั้นนอกนะคะเป็น calyx นะคะ กรอบๆเปรี้ยวๆนะอร่อยอร่อย สารสำคัญที่อยู่ในกระเจี๊ยบใน calyx กับ bract ของกระเจี๊ยบก็จะเป็น delphinidin กับ cyanidin กลุ่มของแอนโท ไซยานิดินเนาะ อันนี้ ดูครั้งแรกปึ้งนึกว่าเป็น aglycone ใช่ไหม หาน้ำตาลให้เจอนะคะ ใส่ตัวย่อ นะใส่ตัวย่อเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไกลโคไซด์ มี organic acid ด้วยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนอะไรคะ เหมือนอะไรคะ เมื่อกี้คล้ายๆกับที่เราพูดมาตั้งแต่ตอนต้น bearberry หรือแครนเบอรี่ แครนเบอรี่ใช่ไหมคะแครนเบอรี่มีทั้ง organic acid มีทั้ง แอนโทไซยานินนะเป็นโปรแอนโทไซยานินด้วยว่าไป นะก็ น่าจะเทียบเคียงละว่าอย่างนั้นสรรพคุณหรือว่าแนวทางเขาก็น่าจะมาอย่างนี้ นะคะ ในสาธารณสุขมูลฐานแนะนำการใช้นะคะ ต้ม น้ำกระเจี๊ยบขึ้นมากิน แต่ว่าน้ำกระเจี๊ยบตามร้านตามโรงอาหารต่างๆก็มักจะเติมน้ำตาลเยอะๆหน่อยถ้าเกิดจะกินน้ำกระเจี๊ยบแบบนั้นก็ยังถือว่าช่วยได้เบาๆนะคะ แต่ถ้าเกิดกินเพื่อเป็นยาเลยก็จะต้องกินแบบออกรสเปรี้ยวนิดหนึ่งก็คือใส่น้ำตาลน้อยๆหรือว่าไม่ใส่ นะคะหรือชงเป็นชา กระเจี๊ยบ นะคะ ดื่มวันละ3ครั้ง มีคนเคยแซวครูว่าต้มน้ำดื่มอ่ะมันก็เทียบเท่ากับได้กินน้ำไงอาจารย์ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องฉี่ออกมาอะไรเงี้ยนะบอกเออคิดอย่างนั้นก็ยังดีนะแบบว่ายังถือว่าได้กินน้ำนะอะไรเงี้ยแต่ว่า พวกนี้เนี่ยก็เป็นที่แนะนำมาตั้งแต่ นั่นน่ะ แถวครูอายุ10กว่าขวบอะไรเงี้ยนะ1979ก็มีคนทำวิจัยละ นะคะมันเป็นยุคที่คนเริ่มคุณหมอต่างๆก็เริ่มทำวิจัยนะคะ เขาก็พบว่าสมัยนั้นนะวิธีการทดสอบเนี่ย ก็ให้ดื่มให้คนไข้ดื่มแล้วก็ ทดสอบผลทางปัสสาวะเอามาตรวจค่าต่างๆตรวจ pH บอก pH เป็น acidic acidic คือต่ำกว่า7ใช่ไหม ยูรีนปกติ pH เท่าไหร่ 6-7 มันก็อยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วใช่ไหม นะแล้วก็ <coughs> ทดสอบในคนไข้ 73 คนยุคนั้นกับยุคนี้เนี่ย เขาเรียกอะไรการเอาคนไข้มาทำวิจัยนี่ต่างกันเนาะยุคก่อนแบบว่าถามจะร่วมวิจัยไหมก็มาเดี๋ยวนี้ต้องเซ็น consent อะไรเยอะแยะเลยนะคะต้องมีรับปากว่าถ้าเธอตายไปเธอจะไม่โทษฉันอะไรเงี้ยประมาณแบบนั้นแต่ว่าจริงๆจริงๆก็คือการความปลอดภัยของผู้ป่วยก็ ไม่ใช่ว่าเธอตายไปจะไม่โทษฉันแต่ว่าถ้าเธออยากจะออกจากงานวิจัยเมื่อไหร่เธอสามารถทำได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องของจริยธรรมการวิจัยมากขึ้นนะรายละเอียดว่าเวลาที่จะทำวิจัยทางคลินิกทีหนึ่งนี่ต้องวางแผนกันแบบว่าล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสนนะแต่ถือว่าก็ถือว่าควบคุมให้งานวิจัยมัน อยู่ในกรอบมากขึ้นนะคะ ก็คือผลของการรับประทานน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ในการศึกษาในคนไข้เนี่ยเขาเจอว่าคนไข้ที่เป็น มีภาวะ cystitis กับภาวะ นิ่วในที่นี้หมายถึงนิ่วในทางเดินปัสสาวะเท่านั้นนะคะถุงน้ำนมถุงน้ำดีไม่เกี่ยวนะคะ พบว่าสามารถจะ ปัสสาวะง่ายขึ้นแสดงว่ามีฤทธิ์ไปลดขนาดของ ก้อนนิ่วได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลด inflammation นะคะ โดยเฉพาะหลังจากที่เขาผ่าตัดเอานิ่วออกไปนะคะเราให้กินน้ำ กระเจี๊ยบเนี่ยก็จะช่วยลด inflame ได้ด้วย นะคะ อันนี้เอาแบบสรุปนะคะ จริงๆงานวิจัยเรื่องของกระเจี๊ยบเนี่ยมีมาเรื่อยๆนะคะ ตัวที่2ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะเริ่มมาดังแทนที่ ยังไม่สามารถแทนที่หญ้าหนวดแมวได้ดังตามหญ้าหนวดแมวมาต้นนี้ชื่อต้นขลู่ ต้นขลู่เป็นพืชที่อยู่ริมทะเลริมชายเลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแถวท่าศาลาก็จะเห็นเยอะ คณะเราก็เคยปลูกไว้นะคะ แต่ว่าพอมีตึกใหม่ขึ้นมาก็เลยขลู่ก็เลยหลบไปก่อนนะ ตอนนี้อาจจะเหลืออยู่ต้นเล็กๆน้อยๆ อยู่ในวงแอสเตอราซี นะคะ ขลู่เนี่ย เขาจะใช้ใบ นะ ใบเป็นใบเดี่ยว แล้วก็ขนาดเล็กๆอย่างนี้นะคะ รูปนี้เป็นรูปของเฮอร์บาเรียมของเขา คุณเห็นอะไรคะ เห็นรอย เห็นขอบหยักใช่ไหม พวกนี้เป็นลักษณะที่จะทำให้เรา จดจำเขาได้นะคะ อยู่ในวงแอสเตอราซี เวลาดื่มเนี่ยก็ใช้เหมือนกันชงน้ำดื่ม นะคะ เพื่อขับปัสสาวะ ตัวนี้จริงๆรายงานบอกว่ามีโพแทสเซียมอยู่บ้าง แต่ว่า ก็ไม่เกิดอาการชัดเท่ากับหญ้าหนวดแมว นะคะ ที่คนไข้ที่กินขลู่เข้าไป ไม่ค่อยมี report เรื่องว่าใจสั่นอะไรเงี้ยนะคะ สารสำคัญจะเป็นกลุ่มลิกนิน ลิกแนนกับพวกเทอร์พีนอยด์ แต่เรายังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัว ออกฤทธิ์ในการที่จะเป็น ตัวขับปัสสาวะ นะคะ โดยเบื้องต้นเนี่ยไม่พบว่ามันไม่พบความเป็นพิษ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาอยู่ในบัญชีในงานสาธารณสุขมูลฐานให้ประชาชนทั่วไปใช้ได้ แล้วตอนหลังก็มีคนโปรโมทเรื่องขลู่ขึ้นมาว่าขลู่สามารถลดความดันได้ ในตำรายาแผนโบราณ ตำรายาเก่าๆเนี่ยจะมีการพูดถึงการใช้ขลู่เพื่อลดความดัน นะคะ เป็นจริงๆต้องไปอยู่ในเรื่องของ CVS ใช่ไหม ถ้าลดความดันได้ก็ต้องย้ายไปอยู่ CVS แล้วก็เป็นเรื่อง anti hypertension ทีนี้ก็เกิดเคสขึ้นมา โรงพยาบาลแถวบ้านเรานี่แหละ นะคะ คนไข้เข้า ER ด้วยเส้นเลือดในสมองแตก นะคะ แล้วก็ญาติหิ้วถุง สมุนไพรมาด้วย นะคะ ก็ดูไปดูมากลายเป็น ขลู่ นะคะ หลังจากพิจารณาแล้วว่าเป็นขลู่ สรุปว่าคนไข้เป็นคนไข้ความดัน แล้วได้รับยาความดันเป็นปัจจุบัน ยาความดันแผนปัจจุบันอยู่ แต่ไปอ่านข้อมูลเรื่องขลู่ว่าลดความดันได้ ก็ ไม่กินหยุดยาแผนปัจจุบันเอง แล้วก็กินขลู่ต่อน้ำกินชาชงขลู่ต่อเนื่องมา2ปี เพราะฉะนั้นคุมความดันไม่ได้ ก็เลยเข้าโรงพยาบาลมาด้วยเส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งกลายเป็นเรื่อง เลวร้ายเนาะความรู้สึกของพวกเราก็จะ ทำไมไม่ คือกลายเป็นว่าข้อมูลสมุนไพรอ่ะไปทำร้ายเขาอ่ะ ทั้งนั้นที่เราก็รู้ว่าขลู่เนี่ยเป็นยาขับปัสสาวะที่ดี แต่พออย่างนี้ปุ๊บคนก็จะระแวงแล้วอู้อย่ากินขลู่นะเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกโดยที่ไม่ได้ดูบริบทภาพรวมว่าที่มาที่ไปคือการ ไม่กินยาแผนปัจจุบันที่ควบคุมความดัน นะคะ ที่เหลือเนี่ยข้อมูลทาง ยาสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานเนี่ย ที่ใช้เป็นยาขับปัสสาวะหรือว่าในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ย ข้อมูลที่เหลือเป็นข้อมูลกลุ่มที่เป็นของมาจากแพทย์แผนไทยมาจากยาแผนไทยว่าเขามีการใช้ นะคะตั้งแต่ตะไคร้เลยนะคะรากตะไคร้นะคะตะไคร้เรารู้แล้วว่าขับลมแต่ว่าในแผนไทยบอกว่าการใช้ตะไคร้เนี่ยรากตะไคร้เง่าตะไคร้เนี่ยสามารถ ขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ ข้อมูลทั่วไปก็เลยยังไม่มีอะไรมาก สับปะรด ได้ยูสที่หนึ่งมาแล้วของสับปะรดคืออะไรคะ ช่วยย่อยใช่ไหม ช่วยย่อยใช่ไหม proteolytic enzyme ใช่ไหมอันนั้นคือเนื้อสับปะรดในทางยาเนี่ยมีการระบุเรื่องของการใช้รากสับปะรดเนี่ยค่อนข้างเยอะทางยาของยาแผนไทยนะคะตำรายาโบราณอะไรเงี้ย รากสับปะรด รากมะพร้าวรากมะพร้าวก็อีกต้นหนึ่งนะที่แบบว่าเรื่องของ ขับปัสสาวะนะคะคราวนี้ความรู้ทางฝั่งแผนไทยกับฝั่งวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่ชนกันในเรื่องในกลุ่มพวกนี้ นะคะ นึกภาพออกไหมถ้าเกิดว่าที่บ้านมีสับปะรดอยู่แล้วก็ มีปลูกสับปะรดไว้แล้วโอเคก็ไปหารากก็ง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าจะกินสับปะรดเพื่อ ใช้ขับปัสสาวะอย่างเงี้ย กินผลไม่ค่อยได้ไม่ได้เรื่องนะไม่ได้ผลนะต้องไปกินตัวรากเขา นะคะ มันคำแนะนำอันเนี้ยมันได้เฉพาะแบบชาวบ้านที่มีสับปะรดปลูกในพื้นที่นั้นอะไรเงี้ยนะคะ หญ้าคา ก็ใช้คือเขาบอกว่าส่วน ภาพรวมนะเขาบอกว่าพวกพืชตระกูลหญ้าเนี่ยมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ นะคะ ที่เคยได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยสารพัดหญ้าเนี่ยจะอยู่ในตำรับยาขับปัสสาวะเยอะมาก นะคะแต่ว่าตัวที่มีการแนะนำการใช้ ค่อนข้างเป็นทางการก็คือหญ้าคาแล้วก็ใช้ในไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย นะคะใช้ใน ประเทศจีนในอินโดนีเซียก็มีระบุถึงการใช้หญ้าคาเป็นยาขับปัสสาวะนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ง่ายมากเลยดูเหมือน ต้มกับน้ำดื่มใช่ไหมคะชงกับน้ำดื่มทั้งหมดเลยนะไล่จากนี้เป็นต้นไป มันก็ เหมือนเรียนกันแบบสบายๆเก็บเข้ามาแล้วเดี๋ยวน้ำหก เราก็พยายามเติมข้อมูลอยู่เรื่อยๆว่า มีงานวิจัยอะไรเพิ่มขึ้นมาไหมนะคะแม้กระทั่งสับปะรดเองเนี่ยเคยมีงานคนวิจัยแล้วเขาก็บอกว่า กลุ่มวิจัยอาจจะน้อยก็บอกว่าก็ไม่เห็นผลเท่าไหร่นะ แต่ว่าตำราแผนไทยเนี่ยมีเขียนไว้เยอะ มันก็เลยก้ำกึ่งอยู่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อใช่ไหมคะเราก็ต้องถ้าจะเชื่อให้มากๆก็ต้องยืนยันด้วยงานวิจัย นะคะ เห็นว่าอันนี้ดื่ม ครั้งละ75 ซีซีอย่างเงี้ยแบบก็คือการต้มกับน้ำหรือการชงกับน้ำ อันสุดท้ายอันนี้เป็นอ้อยแดง นะคะ อ้อยแดงกับอ้อยที่เป็นน้ำอ้อยที่เราใช้กันเนี่ยอันนั้นเป็นอ้อยสีเขียวๆลำต้นใหญ่ๆ เป็นอ้อยที่ใช้เพื่อผลิตน้ำตาลนะ น้ำตาลจากอ้อยเป็นน้ำตาลชนิดไหน เป็นน้ำตาลประเภทไหน ตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ พวกคุณรู้แต่ว่า <laughs> พวกคุณนึกไม่ถึง น้ำตาลอ้อยก็เอาไปเข้าโรงงานทำอะไรออกมา น้ำตาลทรายใช่ไหมน้ำตาลประเภทไหน ต้องบอกอย่างนี้ต้องโยงให้ใช่ไหม <laughs> คือต้องการคำว่าซูโครสออกมา <laughs> เป็นกลุ่มน้ำตาลซูโครสน้ำตาลซูโครสนี่เป็น polyhydric แอลกอฮอล์ไหม ถ้าเป็น polyhydric แอลกอฮอล์ก็ไปคิดภาพกลไกตามแมนนิทอล ถ้าไม่ใช่ เอ๊ะแล้วมันจะใช้กลไกนั้นในการขับปัสสาวะได้ไหม ถ้าได้ก็กินน้ำตาลดิ กินน้ำตาลเยอะๆก็ขับปัสสาวะหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ในอ้อยเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มอ้อยที่เป็นอ้อยทำน้ำตาลกับอ้อยที่เป็นอ้อยแดงแบบนี้นะคะรูปบนเนี่ยเป็นรูปที่เราเคยปลูกไว้ที่คณะเลยตอนนี้จริงๆก็มีปลูกอยู่นะแต่ว่ามันไม่เคยแดงจนดำขนาดนี้ นะคะ อ้อยที่เป็นอ้อยใช้ทางยาเนี่ย จะเป็นอ้อยแดงหรืออ้อยดำสีจะเข้มแล้วก็ รสชาติจะไม่หวาน บางคนบอกว่ามันหวานเกินมันหวานจนกระทั่งมันขมไปแล้ว นะคะ แล้วก็เอามาใช้เอาตัวลำต้นมันมาต้มกับน้ำแล้วก็ดื่ม นะคะ ตบท้ายด้วย สมุนไพรในบัญชีหลักแห่งชาติซึ่งมีอยู่2ตัวนะคะเป็นยารักษากลุ่มอาการทางเดินปัสสาวะอันที่1ก็คือยากระเจี๊ยบแดงเข้าสู่บัญชีหลักแล้วกรุณาเรียกให้เกียรติด้วยต้องเรียกว่ายานะคะยากระเจี๊ยบแดงเรียกกระเจี๊ยบแดงเฉยๆไม่ให้เกียรตินะคะ เตรียมเป็นรูปยาชงนะคะยาชงของกระเจี๊ยบแดงสรรพคุณเห็นไหมเขียนไว้ว่าขับปัสสาวะแก้ขัดเบา นะคะ แล้วก็เตรียมเป็นพอเป็นยาชงก็ชงน้ำดื่มนะคะ ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มี การทำงานของไตบกพร่อง ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเตือนอันนี้ กลัวเรื่องการไปเพิ่มสารพิษในไต นะคะ พวกนี้ถึงว่ามันจะเป็นสารออกฤทธิ์ก็ตามเขาพยายามเขาคุมหมดแหละนะคะคนพวกผู้ป่วยไตเนี่ย กิน น้ำมากก็ไม่ได้กินเนื้อมากก็ไม่ได้ กินผลไม้มากก็ไม่ได้ นะคะ หลังๆต้องมีอาหารเสริมที่สำหรับผู้ป่วยไตอีกนะคะ กระเจี๊ยบแดงมี organic acid ใช่ไหม organic acid คุณก็ทวนกลับไปจนถึงมะขามจำมะขามได้ใช่ไหมเป็นยาระบายได้เพราะกลุ่มนี้ก็จะต้องระวังว่ากินไปเยอะๆอาจจะท้องเสีย นะคะ ข้อถัดไปนี้จะเป็น ประโยคที่เตือนคุณท่านผู้ชายทั้งหลายด้วย <laughs> ก็บอกกินต่อเนื่องกันนานมีผลการศึกษาในสัตว์ทดลองว่าเป็นพิษต่อเซลล์อัณฑะแล้วก็ตัวอสุจิ นะคะอันนี้ยังเป็นอยู่ในสัตว์ทดลองแต่ว่าพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้ ท่านชายทั้งหลายไม่กล้ากินแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นข้อควรระวังที่ระบุไว้ในบัญชีหลักแห่งชาติแปลว่าเขามีข้อมูลเสริมมาค่อนข้างจะชัดนะคะ อาการไม่พึงประสงค์ที่บอกว่าปวดมวนท้องเนี่ยก็ตั้งแต่ organic acid หรือแทนนินอะไรพวกนี้เหล่านี้อาจจะทำให้เกิดผลพวกนี้ได้นะคะ ส่วนตัวที่2อันนี้คือหญ้าหนวดแมวยาหญ้าหนวดแมว นะคะ ระบุข้อบ่งใช้ว่าขับนิ่วขนาดเล็ก นะคะยืนยันหลักฐานของการใช้ทางคลินิก นะคะว่าใช้ได้ นะคะคำเตือนอันนี้มีพิเศษเพิ่มขึ้นมา ว่าหญ้าหนวดแมวเนี่ยมีผลเสริมฤทธิ์กับ ยาลดน้ำตาลในเลือด เพราะจริงๆเอ้ยกินแล้วก็ลดเบาหวานได้สิแต่ว่าคนที่กินยาเบาหวานอยู่แล้วเป็นไงฮะอันนี้น้ำตาลตกนะพอไปเสริมฤทธิ์กันน้ำตาลก็อาจจะตกลงไปคนนี้ก็ อาจจะเป็นลมได้อะไรเงี้ยนะ ก็คือมีหลักฐานอยู่นิดนึงแล้วก็ตัวหลักเลยของหญ้าหนวดแมวก็คือเรื่องของโพแทสเซียม นะ เตือนในผู้ป่วยที่มีเป็นโรคหัวใจ นะคะ นี่จะเห็นว่ากรณีของหญ้าหนวดแมวเขาก็จะเขียนเตือนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามี impact นะคะ มีผลต่อการใช้ร่วมกับยาอื่น นะคะ หมดแล้ว ดีใจ